พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ มื้อนี้กะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะเพื่อนจ๋า วันว่างของพนักงานสาขามุกดาหาร เพิ่นไปหาเห็ดเผาะมา เอามาขายให้พุ้นนะ 2 กิโล เมื่อวานนี่ก็ซื้ออีก 2 กิโล มื้อนี้อีก 2 กิโล เป็น 4 กิโล ต้มไว้นะคะเพื่อน แล้วเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเฮาอยากเฮาก็เอามาทำอาหารนะคะทุกคนจ๋า โอ้ย ขายหน้าขายตาแท้เนาะนี่เนาะ <laughs> กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อเพื่อน อู้ ไปเลยจ้า อ้าว มีแต่ดอกตุ่มๆ เลยนะนี่เพื่อน ดอกอ่อนๆ นะเพื่อน นี่ใส่ครึ่งกิโลได้นี่ นี่ใส่ครึ่งกิโล แซ่บแซ่บ ใส่ผักชะอมนำเพื่อน แซ่บ เห็ดมันอ่อนนะเพื่อน หน่อไม้ก็อ่อน ช่วงนี้หน้าฝนเพื่อน ขออนุญาตเดี๋ยวจะสะบัดผมนะ มันฮ้อน นั่งข้างหลังคือเก่าแหละเพื่อน เปิดพัดลมก็บ่ได้ มันจะเสียงดัง เสียงพัดลมเข้าละเพื่อน โอ้ แม่นอีหยังนี่นี่ ชะอม แซ่บเพื่อน ช่วงนี้หน้าฝนเนาะเพื่อนเนาะ ฤดูกาลเห็ด ฤดูกาลหน่อไม้นะเพื่อนจ๋า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย เข้ากันเพื่อน แกงก็ฮ้อนๆ เนี่ย สะออน 2 กิโลหลายๆ เพิ่นแถมให้กิโลละ 2 ขีด เนี่ยเพื่อน คั่วน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อเพื่อน บางคนเขาก็เอาไปแกงกะทิ มื้ออื่นสิแกงแบบลาวๆ ดีกว่า แกงแบบอีสานบ้านเฮา แซ่บเพื่อนเอ้ย ถ้ามีไข่มดแดงโรยนำนี่เนาะ หูย แฮ่งสิแซ่บนะเพื่อน ผักชะอม สะออน บอกว่าอย่าไปทำคอนเทนต์นำเขา ไปหาเห็ด ขึ้นภูนำเขา น้องเพิ่นว่าเจ๊ไปบ่ได้ดอกค่ะ มันสูงว่าซั่น <laughs> เพิ่นถ่ายบรรยากาศให้นะเพื่อน งามงาม วิวแหม วิวเทิงภูแหมเพื่อน เขาก็เคยหาแต่น้อยๆ เนาะ อยู่หลังรีสอร์ทนี่แหละ อยู่มุกดาหารเพื่อน เป็นเทือกเขาอัน ภูผาเทิบ ตะม่วนเด้ แต่หลายๆ คนเขาว่าไปแม่มื้ออื่นน่ะเจ้ว่าซั่น พอบอกหนทางเด้อเพื่อน ทางสั้นอยู่จังซี่เจ้ว่าซั่น โอ้ สั้นมันจังซี่ก็ขึ้นบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> ซื้อกินดีกว่า กินขา อยากลองไปเก็บเห็ดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะเนาะเพื่อนเนาะ เวลาหน้าเห็ดเนี่ย พนักงานอยู่สาขามุกเขาจะสลับกัน สลับกันไปหาเห็ดเนี่ยว่ะ เขาหาเฮา เขาขาย เขาก็ซื้อคักเด้อ ไปซื้อหม่องอื่นเขาก็ขายแพงนะ แต่ลูกน้องเอามาขายให้เขาก็ขายให้ถูก ผักชะอมด้วย แซ่บ แซ่บหวาน หน่อไม้ก็อ่อนๆ อู้ ผัก เยอะ ฝูงบินต่ำนี่ก็ได้ คันมันได้กินปลาร้าเพิ่นมาแล้วเด้อเพื่อน เอาจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า บัดนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆ ช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บเลยเด้อจ้ะเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็ฝากเลยเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขในการรับชมนะจ๊ะทุกคนจ้า บ๊ายบาย มาพบมาพ้อกันใหม่จ้า แซ่บ 2 กิโลเพื่อน สะออนนะ หาบ่เป็นก็ซื้อเอา บ่ได้ยาก <laughs>